พี่ๆหลายๆท่านนะผมบอกให้เลยว่าบางคนนะอาจจะไม่ค่อยเข้าใจของการทำงานสิ่งที่เหมือนกันที่สุดนะจำผมไว้นะครับในเรื่องของวงการที่เปรียบเทียบราคาได้ วันนี้วงการพระเนี่ย เหมือนกับวงการที่ดิน ผมเองเนี่ยทำไมถึงมีผู้นำพาเพราะว่าผมเองเนี่ยอยู่ในวงการที่ดิน นิดๆหน่อยๆมันเหมือนกับค่านายหน้านี่แหละ วันนี้พี่มีที่ดินหนึ่งผืน ราคาประเมินของกรมที่ดินน่ะตารางวาละ 50,000 บาท บางคนเนี่ย ต้องการซื้อที่ดินผืนนี้ประเมินไว้ 50,000 บางแปลงขายได้ 150,000 ต่อ1ตารางวา ราคากลางเนี่ยมันไม่เป๊ะหรอก แต่ถามว่าทั้งเส้นเลยเนี่ยในถนนเส้นนี้ มันมีเหลือที่ตรงนี้อยู่อีกกี่แปลงเหมือนกัน ฉันใดก็ฉันนั้น พระบางองค์ อย่างที่ผมบอกอ่ะ คนอื่นขอซื้อ 700,000 ผมซื้อ 1,000,000 เอาค่าคนนำพาไปอีก 100,000 ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ราคากลางหรอก มันอยู่ที่ความต้องการของคน วันนี้เหมือนกัน ที่ข้างๆบ้านผมจะขาย ไปเรียกคนที่จันทบุรีมาซื้อ บอกแปลงนี้ถูกจริงๆคนที่จะซื้อแล้วได้ราคาที่สุดคือใคร ผมว่าข้างบ้านผมซื้อได้ราคานะ เพราะว่าผมต้องการใช้ที่ผืนนี้กับเขา คนที่เมืองจันทร์เขาไม่เคยผ่านไปผ่านมาเขาไม่อยากซื้อหรอกได้ราคาเขาก็ นั่นคือสิ่งที่เป็น มุมมองเรื่องของพระเหมือนกัน วันนี้ คุณอาท่านนี้บอกโอ้โหผมเก็บแต่เนื้อชินผมเก็บแต่พระโบราณ เนื้อดินเนื้อชินพระกรุโบราณคุณอาบอกเฮ้ยผมเอาเหรียญหลวงปู่ทิมไป ขายให้ลุงคนนี้สิ ลุงคนนี้เขาจะตอบโจทย์ไหมผมถาม แน่นอน วันนี้คุณอาจจะมีลูกค้าหนึ่งคนที่ชอบในพระเครื่อง ที่สะสมบอกเอ้ยผม เอาเหรียญหลวงปู่ทิมไปขายให้กับคนที่เขาชอบเนื้อดินเนื้อชินน่ะเขาจะตอบโจทย์ไหม ผมบอกให้ไม่ตอบโจทย์หรอก วันนี้ คุณจะต้องหาคนที่ตอบ โจทย์ความต้องการของพระของคุณให้ได้ ผมบอกให้เลยการกระจายเนี่ยคนเก็บสะสมบอกมี6องค์เลิกเก็บแล้วองค์ละ 5-6 แสน เลิกเก็บ สุดท้ายแปลกลับมาที่พ่อค้าอยู่ดี ความเป็นพ่อค้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่สต็อกของไม่ใช่ว่าเขาจะต้องเปลี่ยนมือถ่ายไปแบบรวดเร็วอย่างเดียวไม่ใช่ วันนี้ผมไม่ได้ตอบโจทย์ในมุมแบบนั้น อยากให้เข้าใจว่าสิ่งที่สำคัญคือเขาเห็นคุณค่ากับที่แปลงของคุณหรือเปล่า หรือพระของคุณที่คุณมีอยู่หรือเปล่าอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดผมบอกให้ วันนี้ทำไมพระสมเด็จถึงมีราคาผมยกตัวอย่างวัดระฆังสวยๆองค์หนึ่งทำไมถึง บางคนตี10 ล้านบางคน20 ล้านก็ซื้อบางคน30 ล้านก็ซื้อบางคน ที่ของคุณสวยพอหรือเปล่า มันหาไม่ได้แล้วในตลาดในถนนเส้นนี้มันไม่มีแล้ว นั่นคือสิ่งที่คุณจะเรียกราคาได้ จำคำพูดผมไว้ มันติต่างแล้วมันเหมือนกัน นะอยากให้คุณเชื่อมโยงแล้วทำความเข้าใจ นะที่บางที่เห็นไหม ราคาประเมินเขาก็แย่งกันขายเต็มไปหมดเพราะว่ามันดาดดื่นไง มันมีเต็มตลาดไปหมด ทั้งถนนทั้งเส้นต้องการขายทั้งหมดแน่นอนคุณดึงราคาไม่ได้หรอก นั่นคือสิ่งที่มันเชื่อมโยงแล้วเหมือนกันอยากจะให้ทำความเข้าใจ ที่บางที่คุณไปดูราคาประเมินแย่งกันขายเต็มไปหมด แต่ที่บางที่ประเมินคูณด้วย5 เท่าเขาก็ไม่ขาย นั่นคือสิ่งที่มันมีอยู่ในตลาดหรือมันไม่มีในตลาด ฟังคำพูดผมไว้ให้ดี เปรียบเทียบให้ออก คิดให้เป็นนะแล้วก็อ่านคุณภาพอ่านคุณค่าของของแต่ละชิ้นให้ได้นะครับอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะอยากให้เข้าใจนะเหมือนกันนะครับที่บางแปลงหาไปเถอะอยากต้องการตรงนี้ไม่มีหรอกนะนานๆหลุดออกมาสักแปลงหนึ่งโอ้โห ติดป้ายปุ๊บคนก็แย่งกันจบปั๊บเหมือนกัน นะครับเหมือนกันนะครับอยากให้เข้าใจเนาะผมเองพระบางองค์เนี่ยพี่ส่งมาบอกเฮ้ย อย่างยกตัวอย่างที่ผมทำคลิปเนี่ยบอกเฮ้ยพจน์มีคนต่อ700,000เจ้าของเอาล้านหนึ่งขอผม100,000ได้ไหมผมบอกจบเลยขอผม2,000นิดเดียว ผมต้องการเลยอ่ะ ผมต้องการจบเลยต่างกัน400,000ผมซื้อเลย ผมไม่สนใจ เหมือนกับผมเช่าพระบูชาองค์หนึ่ง 2-3 ล้านเห็นไหม คนอื่นอาจจะต่อล้านหนึ่งล้านห้าเจ้าของบอก ผมต้องการ3 ล้านแต่เอาพระย่อยๆไปด้วยได้ไหม ผมรับได้ผมจบเพราะว่าผมรู้สึกว่าในชีวิตผมยังไม่เคยได้ที่แปลงนี้มาเลยมาครอบครองผมไม่มีอ่ะผมต้องการอ่ะผมอยากได้ที่แปลงนี้จังเลย ผมจบผมซื้อนะอันนั้นคือการตัดสินใจของผม วันนี้ลูกค้าอาจจะมองเหมือนผม ให้กำไรผมมีกำไรในส่วนตรงนี้ก็ได้ แปลงนี้ผมได้กำไร ผมซื้อที่แปลงนี้ผมได้กำไรเพราะฉะนั้นเหมือนกัน บางทีผมอาจจะต้อง อยู่อีกนานเท่านานก็ได้นะเอาไปปลูกบ้านอยู่ก็ได้หรือว่าห้อยอยู่ในคอมีค่าเท่ากันนึกออกไหม จนกว่าจะเจอเนื้อคู่ก็มี นะความคิดของคนเราไม่เหมือนกันบางอย่างมันเปรียบเทียบกับทองคำไม่ได้เปรียบเทียบกับทองคำได้ในเรื่องการดูว่าแท้ไม่แท้ แต่เรื่องของราคาผมว่าเราเปรียบเทียบกับที่ดินได้นะครับ